สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาของเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของเฉินรุ่ยในอาณาเขตจันทรามืด หลังจากเพิ่งได้เป็นเลขานุการขององค์หญิงชีจา
ใช่ค่ะ ซึ่งสถานการณ์ตอนนั้นนี้เรียกว่าวิกฤตสุดๆ เลยนะคะ
วิกฤตยังไงบ้างครับตอนนั้น
คือทั้งภัยจากข้างนอก พวกออบซิเดียน ผู้สำเร็จราชการที่ก็จ้องจ้องจะควบคุมอยู่ ไหนจะปัญหาภายในอีก เศรษฐกิจนี่แย่มาก กองทัพก็แบบไม่ค่อยน่าไว้ใจ เฉินรุ่ยนี่เหมือนเข้ามาตอนที่ทุกอย่างกำลังจะพังเลยค่ะ
อือหือ หนักเลย แล้วเขาเริ่มแก้เกมยังไงครับก้าวแรกเลยเนี่ย
เขาไวมากค่ะ เสนอแผนให้ชีจาทันทีเลย เป็นแผน2แนวทางใหญ่ๆ
สองแนวทางมีอะไรบ้างครับ
1 คือต้องดึงความสนใจจากข้างนอกก่อน เพื่อซื้อเวลา
อ่ะฮะ ซื้อเวลาจากออบซิเดียน
ใช่ค่ะ แล้ว 2 คือรีบแก้ปัญหาภายใน เสริมความแข็งแกร่งจากข้างในจริง ๆ จังๆ
แล้วไอการซื้อเวลาเนี่ยเขาทำยังไงครับ มันดูยากนะ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าสนใจ เขาไม่ได้แค่ตั้งรับเฉยๆนะคะ เขาใช้สงครามจิตวิทยาเลย คือเสนอให้ใช้แม่ทัพจอร์จที่ชายแดนนะคะ สร้างข่าวลือ ปล่อยข่าวว่าจักรวรรดิโลหิตอาจจะบุก
อ๋อ ทำให้พวกออบซิเดียนหลังเลไม่กล้าทุ่มกำลังมาทางนี้เต็มที่
ถูกต้องค่ะ แล้วก็มีแผนลับอีกนะคะ ที่กระซิบกับชีจา อันนี้คือไปป่วนเมืองหลวงของจักรวรรดิเองเลย
อือหือ เล่นแรงเหมือนกันนะเนี่ย
แรงค่ะ ชีจาฟังแล้วยังตกใจเลย แต่ก็ยอมรับว่า เออเฉินรุ่ยนี่คิดนอกกรอบจริง ๆ แล้วก็ฉลาดมาก
สุดยอด แล้วการแก้ปัญหาภายในล่ะครับ เขาพุ่งเป้าไปที่ไหนก่อน
หลักๆก็ 2 จุดค่ะ เรื่องเศรษฐกิจที่ดอนตระกูลโจเซฟคุมอยู่ กับเรื่องในอำเภออลันที่ดูไม่น่าไว้ใจอาจจะเป็นไส้ศึกให้ศัตรูได้
เขาจัดการยังไงครับกับสองปัญหานี้
เขาขอข้อมูลกันเลยค่ะ ข้อมูลละเอียดของทั้งโจเซฟทั้งอลัน อ้างหลักรู้เขารู้เราเลย คือเน้นข้อมูลมากๆ
แสดงว่าไม่ได้มีดีแค่เรื่องปรุงยาจริง
ใช่ค่ะ ชีจาก็ทึ่งตรงนี้เหมือนกัน แล้วเขาก็ยังบอกชีจาด้วยนะว่า มีแผนจะเปิดร้านค้ากับอลิส
อ๋อ ที่จะหาทุนเพิ่มแล้วก็ฝึกเรื่องธุรกิจไปด้วย
ใช่เลยค่ะ ลงมือทำจริงไม่ใช่แค่คิด
โอเค มีแผนแล้วแต่จะทำอะไรก็ต้องมีทรัพยากร โดยเฉพาะไอเทมเวทมนต์ที่ต้องใช้เปลี่ยนเป็นออร่าใช่ไหมครับ พลังงานสำคัญของเขาเลย
ถูกค่ะ เขาต้องการวัตถุดิบเวทมนต์เยอะมาก แล้วจะไปหาจากไหนล่ะทีนี้
นั่นสิครับ
เขาก็เดินเข้าหาแหล่งใหญ่เลย ร้านค้าเวทมนต์ของตระกูลโจเซฟนั่นแหละค่ะ ที่มีรีอุสมือขวาของโจเซฟดูแลอยู่
เข้าไปตรงๆเลยเหรอครับ ไม่กลัวเหรอ
ไม่ตรงซะทีเดียวค่ะ เขาใช้สมอง ใช้เล่ห์เหลี่ยม อ้างชื่ออาจารย์อัลดัส
อ้างชื่ออาจารย์ เพื่ออะไรครับ
ปั้นเรื่องค่ะ บอกว่าอาจารย์อัลดัสกำลังทดลองปรุงยาสุดยอดอยู่ เป็นยาระดับ Grand Master เลยนะ ชื่อยาจิตวิญญาณที่แท้จริง แบบว่าไม่มีผลข้างเคียง
โอ้โห แต่งเรื่องเก่งจัง แล้วเขาได้อะไรจากการแต่งเรื่องนี้ครับ
ก็ขอตัวอย่างวัตถุดิบฟรีไงคะ บอกว่าเอาไปให้อาจารย์ทดลองหน่อย
กล้ามากแล้วได้ผลไหมครับ
ได้ผลเกินคาดค่ะ รีอูสกับลิสกรูชินีเชื่อสนิทเลย คือแบบความโลภบังตา บวกกับอยากจะผูกมิตรกับคนที่อาจจะเป็น Grand Master ในอนาคตนะคะ
อ๋อ เลยให้วัตถุดิบดีๆ ไปเพียบเลย
เพียบเลยค่ะ ของดีๆ ทั้งนั้น แสดงว่าเฉินรุยนี่อ่านใจคนเก่งมาก รู้ว่าต้องจี้จุดไหน
ฉลาดจริง ๆ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมครับ เหมือนจะเจอเรื่องต่ออีก
ใช่ค่ะ พอสบายใจได้ของฟรีออกจากร้านมาปุ๊บ ก็โดน Dark Goblin ตามมาชื่อนานู
มาทำไมครับ
มาปล้นค่ะ แต่ปล้นไม่สำเร็จหรอกเฉินรุ่ยจัดการได้ แต่ที่พีคคือ นานูกลับบอกว่าตัวเองน่ะมาจากแก๊งเสื้อคลุม
แก๊งเสื้อคลุม
ใช่ค่ะ แล้วหัวหน้าแก๊งชื่ออากิเล่
อากิเล่ นั่นมันชื่อปลอมของเฉินรุยเองนี่นา
ถูกต้องค่ะ กลายเป็นว่าตัวตนปลอมที่เขาสร้างไว้ดันมีแก๊งเป็นของตัวเองไปแล้ว
เหลือเชื่อ แล้วมีอะไรพีคกว่านี้อีกไหมครับ เห็นว่ามีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวด้วย
มีค่ะ พีคซ้อนพีคเลย คือนานูเล่าให้ฟังว่าซาซ่าลูกสาวของกอบลินเฒ่าดีดี้เนี่ย ดันไปป่าวประกาศว่าตัวเองเป็นอนุภรรยาสุดที่รักของอากิเล่
อะไรนะครับ อนุภรรยา เรื่องใหญ่แล้วสิ ฉันรุยทำไงต่อครับเนี่ย
ก็ต้องรีบไปเคลียร์สิคะ ไปหาดีดี้เลยใช้ข้อมูลวงใน เรื่องเหรียญม่วงที่เคยให้ไว้ พิสูจน์ว่าตัวเองเนี่ยคืออากิเล่ตัวจริง หรืออย่างน้อยก็สนิทกับอากิเล่มากๆ
แล้วความจริงคืออะไรครับทำไมดีดี้ถึงตั้งแก๊ง
อ๋อ ดีดี้แค่ฉวยโอกาสค่ะ เห็นว่าชื่ออากิเล่มันดูน่ากลัวดี ก็เลยเอามาอ้างตั้งแก๊งหากินเล็กๆ น้อยๆ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน
นึกว่าจะซับซ้อนกว่านี้ แต่ก็ยังไม่จบง่ายๆ ใช่ไหมครับ มีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวอีก
ใช่ค่ะ เรื่องมันพลิกอีกรอบ คือกันเก้จำได้ไหมคะ อันธพาลที่เคยโดนอากิเล่ หรือก็คือฉันรุยเนี่ยอัดสน่วม
อ๋อจำได้ครับ
กันเก้กลับมาค่ะ แต่คราวนี้มาในนามของนายอำเภออลัน มายื่นข้อเสนอให้แก๊งเสื้อคลุมเนี่ยเป็นองค์กรแบบถูกกฎหมาย ภายใต้การคุ้มครองหรือก็คือควบคุมของอลันนั่นแหละไม่หรอกค่ะ เขาไปตามนัดนะ แต่ไปเพื่อโชว์พาว ใช้พลังออโรราช็อตข่มขวัญพวกกันเกกับลิชนาจิปซะอยู่หมัดเลย
โห เพื่อสร้างบารมีให้อากิเล่ดูน่าเกรงขามขึ้นไปอีก
ถูกต้องค่ะ สร้างตำนานให้ตัวเองไปเลย แล้วก็เจรจาต่อรอง จ่ายค่าคุ้มครองไปนิดหน่อยพอเป็นพิธี เหมือนปัดรำคาญพวกอลันไปก่อน
ฉลาดมาก คือไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจ แต่ก็ไม่สร้างศัตรูเพิ่ม แล้วยังไงต่อครับกับแก๊งเสื้อคลุมนี้
เขาก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสเลยค่ะ ไหนๆก็มีแก๊งแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ซะเลย มอบหมายงานให้ดีดี้3อย่าง
มีอะไรบ้างครับ
1. คือให้รวบรวมข่าวสารในเมือง เป็นหน่วยข่าวกรองจำเป็นไปก่อน 2. คือให้ไปเรียนรู้วิธีทำธุรกิจจริง ๆ จังๆ แบบถูกกฎหมาย ไม่ใช่แค่ขูดรีดคนอื่น
ให้พัฒนาตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ 3 ที่สำคัญมาก คือให้รวบรวมหินฟลูออเรสเซนซ์
หินฟลูออเรสเซนต์ทำไมต้องเป็นหินนี้ครับ
เพราะเฉินรุ่ยค้นพบค่ะว่าหินชนิดนี้เนี่ยมันคุ้มค่าที่สุดในการเอามาแปลงเป็นออร่าที่เขาต้องการมากๆตอนนี้
อ๋อ หาแหล่งวัตถุดิบราคาถูกให้ตัวเองผ่านแก๊งนี้เอง สุดยอด ขณะเดียวกันเขาก็ได้ข้อมูลจากชีจาเพิ่มด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ได้ข้อมูลละเอียดเรื่องศัตรู พวกโจเซฟอาลัน แล้วก็พันธมิตรทำให้เห็นภาพรวมของสถานการณ์ในจันทรามืดชัดเจนขึ้นเยอะเลย แล้วเขาก็เริ่มคิดถึงขั้นต่อไปแล้ว คือการฝึกฝนการต่อสู้จริงจัง
ฝึกที่ไหนครับ
ที่สังเวียนค่ะ ตามคำแนะนำของพากิเลโอ มังกรขี้งกนั่นล่ะค่ะ
ครับผม โห จากบทที่ 41 ถึง 45 นี่ เฉินรุยเดินเกมเร็วมากเลยนะครับ ทั้งวางแผนใหญ่ ทั้งลงมือหาทรัพยากรแบบเหนือเมฆแล้วยังเปลี่ยนปัญหาเฉพาะหน้าอย่างแก๊งเสื้อคลุมให้กลายเป็นเครื่องมือหาข่าวหาของได้อีก
ใช่ค่ะ การเคลื่อนไหวของเขานี่คือแบบมีชั้นเชิงซับซ้อนแล้วก็ฉวยโอกาสเก่งมากๆจริงๆ
แต่มันก็น่าคิดนะครับ
คะ คิดเรื่องอะไรคะ
คือการสร้างฐานอำนาจ หรือการแก้ปัญหาที่มันพึ่งพาการหลอกลวง ตัวตนปลอม การชิงไหวชิงพริบเยอะขนาดนี้ ถึงมันจะดูฉลาด ดูได้ผลระยะสั้นก็เถอะ
อืม ก็จริงค่ะ
แต่มันจะเป็นรากฐานที่มั่นคงจริง ๆ ให้กับอาณาเขตจันทรามืดในระยะยาวได้หรือเปล่า หรือสุดท้ายมันจะเป็นแค่ความเปราะบางที่รอวันพังทลายลงมาเอง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะว่าแผนซ้อนแผนแบบนี้สุดท้ายจะนำไปสู่อะไร ซึ่งเราคงต้องไปติดตามกันต่อในการเจาะลึกครั้งหน้านะคะ